พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้าง กั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมสาวน้ำยืนคนทุกข์ผู้ย่างนำฮอยช้าง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานใหม่ๆค่ะพี่น้อง เพิ่งขุดบ่อเลี้ยงปลา เพิ่งปลูกต้นไม้ในสวน ปลูกบักสีดานะคะ ปลูกฝรั่งกิมจูนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาออนซอนไปนำกันค่ะ เห็นแต่ทางเข้านี่ก็เป็นตาออนซอนละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิเมือบ้านก็เลยต้องจอดรถ แล้วก็ลงมาเบิ่ง โอ้ บักถั่วพี่น้อง ถั่วฝักยาวนะคะ ห่วย เป็นหน่วยละตัวค่ะนี่ <laughs> พอตำละตัวนี้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ เนาะ พอตำแล้วเด้ค่ะนี่ แปลงเกษตร แปลงใหม่ เริ่มเฮ็ดก็เริ่มมีผลผลิตแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวเป็นทางเข้าไป ไปหาบ่อเลี้ยงปลานะคะ โอ้ บักถั่วแก่แล้วเด้อค่ะนี่ คือบ่เก็บเหรอ <laughs> คือบ่เก็บเนาะนี่ว่าซั่น ถั่วแก่แล้วเด้อนี่ <laughs> โอ้ย หน่วยใหญ่หน่วยงามค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่งติล่ะ บักงามหนึ่งค่ะ โอ้ย แค่เริ่มเฮ็ดก็เริ่มดีต่อใจพี่น้อง ปลูกบักถั่วนำ งามหลายออกหน่วยละค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่กับคุณพ่อ คุณพ่อ
รุ่งเพชร เฉลิมวงศ์
คุณพ่อรุ่งเพชร เฉลิมวงศ์เนาะ
ครับ
พ่อกำลังเฮ็ดหยังคะนี่
กำลังเอาหญ้า สิเอาหญ้าให้ปลา
เอาหญ้าให้ปลา
ครับผม
เขาเอิ้นหญ้าหยังคะ
หญ้าน้ำนมราชสีห์
น้ำนมราชสีห์
ครับ
อยู่นำทุ่งนาเฮานี่บ่คะ หรือจั่งใด
ครับ อยู่นำทุ่งนาน่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ
โอ้ ค่ะ โทษนะคะ หม่องนี้บ้านหยังนะคะ
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์
ตำบลโนนสมบูรณ์
ค่ะ อำเภอเดชอุดมเนาะ
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี จ้ะ นี่พ่อไปเอามาแต่ไสนะคะ
เอามาจากสวนน้องสาว สวนบักสีดาเพิ่น
อ๋อ อยู่ในสวนบักสีดา
ครับ
นี่ซ้ำนี่เนี่ยเอาให้เบิดเลยบ่คะพ่อ หรือว่าแบ่งให้
ให้เบิด มื้อเช้าก็ให้ไปสอบหนึ่ง
อ๋อ เช้าสอบ แลงสอบ
ครับ
ให้ซุมื้อ
ให้ซุมื้อ
โอ้ เลี้ยงปลาด้วยหญ้าพี่น้อง หญ้าน้ำนมราชสีห์เพิ่นว่าเนาะ จ้ะ ปลาในนี่มีปลาหยังแน่คะพ่อ
ปลาตะเพียนกับปลานิล
ปลาตะเพียนกับปลานิล เลี้ยงมาโดนหรือยังคะ
2 เดือน
ฮะ เขาก็เลี้ยง 2 เดือน จักตัวเขาพ่อเอามาลง2 เดือน
บ่ที่แรกมัน 4,000 ล่ะแต่ว่า
จ้ะ
ตอนนี้มันสิถึงบ่
จ้ะ เลี้ยงประมาณ 4,000 โต จ้ะ บ่อกว้างยาวปานใดคือนี่พ่อฮึ
บ่ฮู้กันเด้อมาเอาโลดบ่ได้วัด
พ่อ
10 กว่าเมตรนั่นล่ะทางนั้น10 กว่าเมตรทางนี้ก็สิ20 กว่านั่นล่ะ
พ่อขุดจังใดคะนี่
เอาอันรถไถนาดัน
อ๋อดันเอาแค่ดันเอาแสดงว่าบ่เลิก
ดันเอา บ่เลิก
ประมาณจักเมตรคะพ่อน้ำ
ถ้ามองเลิกมันก็ประมาณเมตรกว่าๆเมตรนึง
อ๋อค่ะค่ะ เป็นไปเป็นมาจังใดคะพ่อนี่คือมาดันดินเลี้ยงปลา
ก็เบิ่งใน YouTube นี่ล่ะ
จ้ะ
อยาก มีอันแหล่งอาหารตะกี้ก็เป็นงานนาคือจังซี่แหละ
อ๋อจ้ะ
เป็นงานนาคือจังซั่นแหละ
จ้ะอยากปรับใหม่ว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ๋อก็เลยลงมือเฮ็ดโดยการดัน ค่าดันดินอีหยังนี่แพงบ่คะพ่อ
ค่าดันดินนี่ไอ้ พอดีน้องชายมีรถไถก็เลยยืมเพิ่นมาเติมน้ำมันเอา
โอ้ยืมมาดันเอง
ครับ
เติมน้ำมันเอา จ้ะแล้วน้ำนี่แหละคะเป็นน้ำที่เกิดจากนี่หรือห้ามจังไดคะ
ที่แรกเป็นน้ำฝนบัดที่นี่ก็เลยเอาน้ำโซลาร์เซลล์เติม
อ๋อค่ะ
ดันแล้วพอดีฝนตกฝนตกแห้งพอดีน้ำเป่งออกมาจากเทิงๆ
ค่ะ
ลงมานี่เต็มเลย
ค่ะเป็นดินทรายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นดินทรายเขาจะพังลงแน่บ่คะหรือจังใด
พัง
พังอยู่แม่นบ่แต่อีกหน่อยก็คือจะอยู่โตเนาะ
ครับ
นี่เพิ่งได้2 เดือนแค่นั้น ให้หัวอาหารเขาบ่คะปลาอยู่นี่นี่
ให้อยู่ครับตอนเช้าที่แรกให้เช้าแลงมันเพิ่งมางดวัง ได้อาทิตย์ได้ 4-5 มื้อนี่ละ
อืมค่ะ พ่อคะเป็นจังไดคือเอาแต่หญ้าอันน้ำนมราชสีห์อีหยังนี่มาให้เขากิน
ก็เพิ่นว่ามันมีโปรตีน
ค่ะแต่เขาก็กินดีเนาะจักแม่นเขากินหรือเขาจังไดเขาตอด
กินครับลบมาเบิ่งจักข้าวลบมาเบิ่งเบิดบ่เหลือ
เอาแม่นบ่เดี๋ยวเด้อพี่น้องจักข้าวนึงเดี๋ยวสิกลับมา แต่ว่าอ่อนซ่อนนำเบิ่งที่ล่ะเลี้ยงปลา 4,000 โตพี่น้อง แต่ว่าใส่หัวอาหารหน่อยแห้งอันที่ว่าให้หัวอาหารพ่อให้หลายปานใดยามเช้านะคะ
โลก็กล้วยนะครับ
แค่นั้นบ่คะ
ครับ
<laughs> ปลา 4,000 โตเลี้ยงอาหารมื้อละโล
วังก่อนสิงดให้หัวอาหารมันน่ะสอบหนึ่งซื้อมาบ่ได้พออาทิตย์โอ้บ่ไหวนี่วะ
ค่ะค่ะ คือแต่ก่อนนี่ก็ให้ทั้งเช้าทั้งแลง
ครับให้เช้าแลงให้หลายพร้อม
ค่ะ
จนมันเช้ากินพุ่นละให้
ค่ะ
จนมันอิ่ม
ค่ะ
บัดนี้มันว่าบ่ไหวหัวอาหารว่าซั่น
ค่ะ
<laughs> ก็เลยให้หญ้าหลายกว่าหัวอาหารบัดนี้
ค่ะพ่อได้ความรู้มองนี้มาแต่ไสค่ะว่าหญ้านี่เขาสามารถเอามาให้กินได้
น้องสาวนี่เพิ่นเบิ่งใน YouTube
อ๋อ
พอดีอยู่สวนเพิ่นมีบัดเพิ่นก็ลองว่าเอามาให้กินเบิ่ง
ค่ะ
ที่แรกมันก็กินบ่ได้ดอกต้องฟัก
ค่ะ
ฟักมุ่น โยนลงไปบัดนี้
เขายังตัวน้อยกว่านี้นะเนาะ
พอสักพัก ให้สักพักผมขี้คร้านฟัก <laughs> ก็เลยเซาหยุดไป
ก็ โยนไปเลย
หยุดไประยะหนึ่งบัดนี้พอมันใหญ่ก็มาลองอีกลองโยนมันเบิ่งบัดพอดีมันกินได้ก็เลยให้เลยบัดนี้
จ้ะ ค่ะ
ให้แบบนี้เลย
โอ้พี่น้องค่ะเบิ่งเขาก็กินดีเด้เขาตอดเอาตอดเอาเนาะ โอ้พี่น้องค่ะ เลี้ยงปลาแบบใส่ หญ้าลดต้นทุนในการเลี้ยงนะคะ แล้วนี่เป็นเฟืองเฮ็ดเป็นแซนด์วิชเนาะพ่อเนาะ แซนด์วิชปลาแม่นบ่
ผมก็บ่ฮู้ว่าหยัง
เออ เฮ็ดไว้จักหม่องคะแบบนี้เฮ็ดไว้จักหม่อง
อันเดียวเฟืองมันบ่มี
บ่ โอ้บ่มีเฟือง
ขอน้องมาเนาะ ขอเพิ่นอัดไว้ให้ควาย
ค่ะ
ขอมาก้อนหนึ่งมาลองเบิ่งว่ามันสิกินบ่
กินกินค่ะกิน คิดว่าเพราะว่าคนอื่นเห็นเขาเจ้าเลี้ยงกินใส่อันขี้งัวนำอยู่บ่คะ
ใส่สอบหนึ่งสอบ
อืมค่ะจ้ะ มีแซนด์วิชปลามีหญ้าพี่น้องคะ ให้ปลากิน ลดการใส่หัวอาหารให้มื้อละกิโลปลา4,000ตัวพี่น้องเอ้ยจะเป็นคักหลาย <laughs> สุดยอดเลยค่ะค่ะพ่อคะนี่อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมี อีกบ่อหนึ่งพ่อบ่ทันได้เลี้ยงปลาแม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะเป็นหยังคือบ่ทันเลี้ยงค่ะพ่อ
น้ำมันบ่อยู่
น้ำบ่อยู่
น้ำบ่อยู่ส้นแล้วใหม่ๆแต่เดือน ตอนปลูกสีดาน่ะเดือนกุมภา
ค่ะ
ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์มา
ค่ะ
ได้ซ้ำนี่ละ อาทิตย์หนึ่งมันแห้งเลยแห้ง
แห้งเลย
แห้งเลย
โอ้ <laughs> เขาซึมออก
มันซึม
เขาเป็นดินทรายเนาะเขาไปทุ่งนาพุ่นบ่คะ
ออก ครับซึมลงข้างลุ่มข้างล่าง
ค่ะโอ้แล้ว
ไปเบิ่งข้างล่างนั่นน้ำเต็มอยู่ข้างล่าง
นาเป็นนาเจ้าของบ่คะ
บ่ครับ
โอ้
<laughs> นาบ่
<laughs> ไปเติมนาให้เพิ่น
นาเพิ่น
โอ้จ้ะจ้ะ ก็เลยบ่ทันได้เลี้ยงปลาเบิ่งเนาะ จ้ะ
ครับ
แต่ว่าพ่อปลูกบักซีดา
ครับ
จ้ะ ปลูกพืชผักต่างๆบักซีดานี่ก็เพิ่งได้2 เดือนบ่คะ
บ่ครับบักสีดานี่ วันที่2นี่สิครบ6เดือน 6เดือน
อ๋อเหรอคะ เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับเริ่มได้ เก็บได้2เทื่อ
อ๋อบ่อนี่พ่อว่าจะเฮ็ดหยังนะคะ
ว่าสิลองเอาหอยจูบมาเลี้ยง
อ๋อจะลองเอาหอยจูบมาเลี้ยงจ้ะ ก็น่าจะได้อยู่นะเนาะ จักหน่อยเขาก็อยู่มั้งแล้วฝนนี่ให้ฝนเขาพังจักหน่อยหนึ่ง
ว่าหอยว่าบ่มักน้ำลึกว่าซั่น สิลองเบิ่ง
<laughs> จ้ะ บักซีดานี่ จักเดือนนะคะเบิ่งหันพ่อว่า
5 เดือนกว่าสิ6 เดือนแล้ว
สิ6 เดือนแล้ว เริ่มมีหน่วยแล้วเนาะ
ครับ
พ่อเอากิ่งตอนบ่คะมา
เอากิ่งตอนมาจาก ไร่เพชรแพรวา
อ๋อค่ะค่ะ
อาจารย์ตุ
อ๋อไปเอานำเพิ่นมา
ครับ
กิ่งละเท่าใดคะพ่อ
กิ่งละ80 บาท
80 บาทอืมค่ะ ค่ะแล้ววิธีการปลูกบักซีดานี่ปลูกจั่งใดคะ
ปลูกก็ ขุดหลุม ส่ำมันนี่ล่ะส่ำเบ้ามันนี่แหละขุด
ค่ะบ่ได้ขุดหลุมใหญ่อิหยังมากมาย
บ่ส่ำถุงมันนี่ล่ะเลิกส่ำถุงมัน
จ้ะ จ้ะ
กว้างพออันนี้ล่ะส่ำนี้
จ้ะ เราได้ลองก้นหลุมอิหยังบ่คะ
ถมเลย บ่ได้รองเลยครับ
ค่ะคุ้ม
ปลูกแล้วก็เอาเฟืองคลุมใส่ขี้งัวโดโดไม
ค่ะ ค่ะ
ส่ำนี่แหละคลุมขี้งัวโดโดไม
แค่นั้น แล้วหลังจากนั้นดูแลเขาจั่งใดคะพ่อ
บาดได้ พอครบ20มื้อใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ15
ค่ะ ให้น้ำเขาจั่งใดคะ
ให้น้ำใหม่ๆมื้อเว้นมื้อครับ
อ๋อค่ะ
พอมันติดแล้วก็2มื้อเว้น2มื้อ
ค่ะ ถ้าฝนตกจั่งซี้ล่ะคะพ่อบัดนี้
ฝนตกก็บ่ต้องรดเลย
<laughs> บ่ต้องเลยเนาะ
สบายเลย
ใส่เบิ่งย่างไปเบิ่งเบิ่ง
อยากให้ฝนตก
มีหน่วยแล้วว่าซั่นอุ้ยพี่น้องเบิ่งติล่ะเอาดกคักได้ปิดถิ้มแหน่บ่
ปิด
อ๋อได้ปิดถิ้มอยู่แม่นบ่อ๋อ
เพิ่งเก็บได้ประมาณ เทื่อสองเทื่อนะสอง
จ้ะ
เทื่อ
จ้ะเริ่มเก็บได้แล้ว อันเอาไปขายไสพ่อบัดนี้หรือจั่งใด
มันเขาสั่งแหน่ผู้ละโล2โลก็ ขายตลาดนัดบ้านโนนสมบูรณ์นี่
โอ้ตลาดนัดอยู่
แค่นี้ ครับที่นี่ใกล้ๆ
ตรงข้ามนี่เนาะแม่นจากผ่านเห็นประจำอยู่
แต่ว่าบ่ทันหลายดอกขาย 4-5 โล 5-6 โล
กิโลกรัมละเท่าใดคะ
ที่แรกขาย25ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ว่า30
ค่ะค่ะ เป็นบักซีดาพันธุ์
กิมจู
กิมจูเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มีทั้งหมดประมาณจักต้นคะนี่พ่อ
200ครับแต่รุ่นใหญ่นี่100รุ่นน้อย100
จ้ะ อ๋อมีสองรุ่นเนาะ
สองรุ่น
จ้ะรุ่นแรกนี้100
ครับ
ค่ะนั่นไปเอามาเพิ่มบ่คะ
ครับ
รุ่นน้อยนั่นจักเดือนคะ
รุ่นน้อยนั้น ห่างกันเดือนครึ่งเดือนครึ่ง
ค่ะ ค่ะโอ้หน่วยใหญ่เนาะ บ่แม่นแก่จัดแล้วบ่นี่พ่ออุ้ยยุงกัด <laughs> บ่แม่นแก่แล้วบ่แบบนี้พ่อ
จัก จั่งใดแก่บ่แก่ก็บ่รู้กัน
เอาบ่
เปิดเบิ่งแล้วมันบ่เหลืองมันบ่ทันเหลืองเบิด
ได้บ่คะนี่
หัวยังเขียวอยู่ดู
แม่นบ่คะ โอ้ยบ่แม่นได้แล้วบ่พ่อ
ผมก็บ่รู้
บ่
แต่ว่า
มีออเดอร์แล้วบ่คะ <laughs> ถ้าบ่มีออเดอร์ซื้อได้บ่คะว่าซั่น <laughs> เก็บขายได้อยู่บ่พ่อมื้อนี้
สิได้อยู่มั้งเนี่ยเพิ่นเก็บอยู่
มีบ่ อ๋อบ่คะ อันเก็บขายได้เด้อค่ะแม่มื้อนี้เด้อ
แม่บ้านเพิ่นเก็บอยู่
จ้ะ เออ ถ้าเก็บขายได้นะแม่เรากำลังเก็บอยู่ว่าซั่นจ้ะเก็บขายได้เก็บขายได้เด้อค่ะซื้อแหน่เด้อ เห็นบ่พี่น้องถ้าปลูกแล้วนี่บ่ยากเลยเนาะว่าสิขายไสเนาะ
แม่นครับ
มีแต่ผู้ถามซื้อ
ที่แต่บ่มีขาย
แม่นบ่ มีขายหรือยังอันผู้ที่ย้านสิเอาไปขายไสนั่น
สุกบ่ทัน
แม่นบ่คะหน่วยใหญ่ แล้วเฮาให้ปุ๋ยให้หยังได้ฉีดยา
ฉีดน้ำหมัก
บ่คะ
กับ ที่แรกฉีดน้ำหมัก
น้ำหมักอิหยังคะ
น้ำหมักมันมีหลายอย่างอยู่มีเหล้าขาว ยาสูบ
ค่ะ
กะปิ ผงชูรส กระทิงแดง
ค่ะ
แล้วหยังอีก น้ำส้มสายชู
ค่ะ สูตรนี้เอามาจากอาจารย์ตุ๊บ่คะ
ครับ สูตรของอาจารย์
<laughs> ไปเอาสูตรอาจารย์ตุ๊มา
พอหลังๆมาก็มันต้นทุนสูงก็เลยซื้อน้ำส้มควันไม้มาฉีด
ค่ะ ได้คือกัน
ครับ
มีปัญหาหยังบ่คะที่เฮาเห็นตั้งแต่เฮาปลูกมานี่ค่ะ
แต่ปลูกมาส่วนที่แรกแมงจีนูน
แมงจีนูน
ผมจะมาฆ่ายามคืน
โอ้ไต่แล้วเนาะ
แมงจีนูน ไต่
โอ้
ฉีดก็บ่อยู่แมงจีนูน
จีนูนหยังคะ จีนูนแดงเฮา
จีนูนดำ จีนูนตัวน้อยๆ จีนูนมูน
โอ้ จีนูนมูนตัวน้อยๆ โอ้
ก็แมงหัวช้าง
ค่ะ ค่ะ เพลี้ยล่ะคะ มีบ่คะ
เพลี้ยก็มี บ่รุนแรงปานใด
ค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้อง แต่ว่าดินเนาะ ดินทรายเด้
ดินทรายอยู่ข้างหน้ามัน แต่ว่าไอ้ม้วนที่นี่ดันขึ้นมามันสิเป็นดินเหนียวเนี่ยครับ ดินก้นสระ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าหน้ามันเป็นดินทราย
ค่ะ ค่ะ แต่ถือว่าเขาก็งามดีเนาะ แล้วหน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ ถือว่ามือใหม่ประสบความสำเร็จได้นี่พี่น้องค่ะ แล้วซุมื้อนี้ค่ะ ฝนตกแบบนี้ก็บ่ได้หดน้ำ
ถ้าฝนตก ค่ะ บ่ต้องหดเลย สบาย
ค่ะ อันวิธีการห่อนี่ค่ะ ที่เฮาห่อไว้นี่ เฮาต้องห่อจั่งใดคะ เว้าให้หนูฟังแหน่
ที่แรกถุง ใส่ถุงแบบว่าอิหยังกันแสง
เดี๋ยวนะคะ
ถุงทึบ ถุงกัน UV
อ๋อ
เพราะว่าบ่ต้องห่อกระดาษเพิ่นว่า ซื้อมาห่อทีแรก
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ว่ามันสิจั่งใดล่ะ มันผิวบ่งามบ่จั่งใด บ่ฮู้ ก็มือใหม่กัน ก็เลยลองห่อกระดาษเบิ่งบัด
ค่ะ
แต่ว่าม้วนห่อกระดาษนี่มันบ่ทันสุก บ่ทันว่าตัวใดงามบ่งาม
ค่ะ หน่วยใหญ่ส่ำใดคะ เฮาจั่งห่อ
หน่วย เพิ่นว่าส่ำเหรียญ 5 เหรียญ 10 ส่ำเพิ่นว่านั่นล่ะ ส่ำนี่เพิ่นห่อเบิดแล้ว หน่วยพอห่อ
ห่อเบิดแล้ว <laughs> ใส่เบิ่ง ย่างไปเบิ่งต้นไม้เบิ่ง อ๋อ
ประมาณ
อ๋อ ประมาณนี้เนาะ นี่ได้แม่นบ่คะ
ครับ ประมาณนี้
ค่ะ วิธีการห่อนี่เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดคะพ่อ
ก็เอาถุง เอา
เฮาต้องปิดออก
ทำความสะอาด
ต้องแกะ มันจักหน่อย อ๋อ แกะออก
แล้วก็ถุงซุบมัด
เอาถุงนี่แม่นบ่คะ
ครับ ถุง
อันนี้เฮาไปซื้อถุงตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้แม่นบ่คะมัดก่อน
ครับที่แรกใส่แบบนี้
จ้ะ อย่างเดียว
อย่างเดียว
บ่ได้ใส่กระดาษ
บ่ได้ใส่กระดาษ
ต้องเจาะรูเขาหม่องนี้นำเนาะ
เขาอันมาเลยตัวนี้ครับ สำเร็จมาเลย
อ๋อ เขาจะสำเร็จมาเลย
ครับ
อ๋อ แบบนี้อย่างเดียวบ่ประสบความสำเร็จ
ครับ ก็สำเร็จบ่สำเร็จบ่ฮู้ ก็มาลองตัวนี้เบิ่งก่อน
อ๋อ
ว่าตัวใดมันสิอันงามกว่ากัน
แล้วเท่าที่สังเกตคือ ตัวใดสวยกว่ากันคะ ผิวเขา
ก็บ่ฮู้ครับ เพราะว่าตัวกระดาษเพิ่งห่อมันบ่ทันสุก
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันสุกแต่รุ่นถุงตัวนี้ครับ
อ๋อมีแต่รุ่นนี้เนาะ
ครับ
ติดตามตอนต่อไปพี่น้องค่ะ <laughs> สำหรับมือใหม่นะคะนี่มือใหม่ปลูกบักซีดานะคะพี่น้องปลูกฝรั่งนะคะคือนี่เพิ่นเอากระดาษมาห่อแต่ว่าที่แรกใส่แต่อันนี้ตัวเดียว จ้ะ
ที่แรก ก็สิบ่ใส่กระดาษว่ามันหน้าฝนว่ามันกระดาษมันสิเปื่อยออก ก็เลยใส่แบบนี้
ค่ะ ค่ะ บัดตานี้
แต่นี่ว่าผิวมันบ่สวยก็เลย
ย่านผิวบ่สวย
ครับก็เลยลองกระดาษเบิ่ง
ค่ะ เฮาห่อทับกันหรือว่าอ๋อตอนห่อกระดาษนี่ใส่ถุงธรรมดา
ครับ
อ๋อแล้วเอากระดาษมาห่อ
ครับ
อ๋อจ้ะจ้ะก็จะเป็นแบบนี้พูดคุณแม่ไปเก็บบักซีดาอยู่พี่น้องค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะอุ้ยหน่วยใหญ่พี่น้องว่าแม่นสิ3หน่วยโลกว่าพุ่นบ่คะแม่ <laughs> โอ้ยเนาะ
3 หน่วยโล 4หน่วยโล4 หน่วยโล
จ้าจ้าเอาหาหน่วยงามๆเบิ่งถ้าขายได้เก็บเลยค่ะแม่เก็บเลย เหมา <laughs> ได้เท่าใดเอาเบิด <laughs> ได้เท่าใดเอาเบิดเห็นบ่ล่ะพี่น้องค่ะขายบ่ยากเด้ ถ้าสิขายนั่นเฮ็ดงามๆไว้เนาะพ่อเนาะ เฮ็ดงามๆได้ผู้ใดก็ออนซอนนำ อุ้ยฝนมาแล้วพ่อเอาละพี่น้องค่ะฝนไล่เฮาแล้วพ่อคะเป็นจังไดคะเริ่มเฮ็ดมีความรู้สึกจังไดแน่
รู้สึกจังได๋ล่ะว่า
ย่านหยังบ่คะตอนนี้
ย่านบักซีดาบ่มีขาย
<laughs> ว่าแล้วเริ่มลงมือเปลี่ยนแปลงพ่อก็รู้สึกว่ามันดีต่อใจอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับมีความสุข
จ้ะ มีความสุขดี
ครับ
ก็เป็นอีหยังที่ เปลี่ยนแปลงจากที่เฮาเฮ็ดแต่นาแม่นบ่คะ จ้ะก็ลอง
มาอยู่แต่นำสวนล่ะก็แก๊กๆอยู่นำนี่ล่ะ
ค่ะพ่อ คือก่อนหน้านี้พ่อมีเฮ็ดเกษตรอยู่แปลงอื่นนำบ่คะ
บ่มีเลยครับ
อ๋อนี่
เฮ็ดแต่นาอย่างเดียว
จ้ะ
นาเถียงก็บ่มีอยู่แต่เรือน
จ้ะ
มาแต่ละข้าวมาอัดน้ำมานี่
มาเบิ่งแต่นาแล้วก็กลับเข้าบ้าน
ครับอยู่แต่
แค่นั้น
ครับ
จ้ะนี่ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเนาะ จ้ะพร้อมใจเฮ็ดตัวค่ะ บ่เสียดายนาตัวพ่อ
บ่เสียดาย
<laughs> จ้ะก็ถือว่าดีต่อใจเนาะเริ่มต้นเฮ็ดก็มีความสุขแล้วเนาะ
ครับ
จ้ะจ้ะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะ
ครับ
ที่ได้มาออนซอนนำขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะนี่เริ่มต้นใหม่ๆก็ ดีต่อใจละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเห็นบักแตงอยู่ทางนั้นสิยังพาพี่น้องไปเบิ่งบักแตงจักน้อยนึงค่ะ เนี่ย
ฝนใหญ่มาแล้ว
ค่ะฝนมาไล่พี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ ว่าสิออกเมื่อบ้านจะข้าวพี่น้องผ่านเส้นทางพอดีโอ้เนี่ย มีฮอดบักแตงพี่น้องมาตานี่
มันหญ้ารกมันเสียหญ้าบ่ได้วันเลิกเครือถิ่ม
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ พี่น้องค่ะ
สุกก็บ่สุกอ่อนก็บ่อ่อน
สุกกับบ่สุก พอกระเทือนแม่นบ่
พอกระเทือน
สิตำก็บ่คือแม่นบ่
ครับ
อ๋อจ้ะ
มีแต่แกงคนครับแกง
ค่ะจ้ะโอ้แปลนดีค่ะพี่น้องค่ะบ่มีหญ้าแปลนดีค่ะ หญ้าก็เอาใส่เหงาเขาแบบนี้เลยเนาะพ่อเนาะ ดีหลาย
คุ้มดิน
คุ้มดินไปเลย แปลนเป็นแปลนพี่น้องเอ้ยดูเป็น ดูเป็นดูได้นี่ <laughs> หญ้าบ่มีเลย เบิ่งติล่ะพี่น้องคะ ลงไปเบิ่งสวนบักสีดา กลับขึ้นมา หญ้าเกือบเบิดค่ะ <laughs> กินดีขนาด โอ้เนาะ ลดต้นทุนการเลี้ยงปลาลดต้นทุนการใส่หัวอาหาร ปลา 4,000 ตัวให้หัวอาหารมื้อละกิโลพี่น้อง ที่เหลือเป็นหญ้าว่าซั่นนะคะเขากินดีค่ะเหลืออยู่บ่หลายนี่ขอบๆฝั่งน้อยเดียว โอ้เป็นตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อีกจัก 3-4 เดือนมาเบิ่งใหม่นี่จับขายได้บ่จัก เป็นแปลงใหม่อีหลีค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ เอาละพี่น้องค่ะบรรยากาศ ฝนใกล้สิตก เอามาฝากมาตอนมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ